นี่ก็เป็นวัน ที่ 6 October นะครับ ปี 2000 ก็ เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ผมไม่ได้วิ่งมา 5-6 วัน แย่เหมือนกัน เดี๋ยวเราดูอีกฝั่งหนึ่ง พาชม ว่า บนถนน Northern Boulevard เป็นยังไงบ้าง เพราะเมื่อกี้ วิ่งตรงถนน 34 Avenue หลังบ้านป้าสุข นี่ก็พา เดิน ร้านอาหารร้านนี้แต่ก่อนก็เปิดนะ อ๋อ take out อย่างเดียวมั้ง เอาโต๊ะขึ้นหมดเลย อ๋อ เป็นอาหารปากีสถาน โอ้ย ก็ ตอนนี้ก็ 6:30แล้ว มืดแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมืดเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ รถเมล์สาย Q66 นะครับ ไปแฟลชชิ่ง โอ้ย รู้เลยว่าหมดแรง มือสั่น เดี๋ยวดูด้านหลังนะของผมว่าเป็น นี่ ด้านหลังของผม รถตึง <laughs> รถ จราจรก็เยอะนะ นี่วันอะไรวันอังคารเด็กวันอังคารตอนเย็น แต่จะบอกว่านี่วิ่งไปต้องใส่เสื้อหนาวไว้เพราะตอนนี้อุณหภูมิ 18 องศา วิ่งไปก็ตัวเปียกไป ถอดเสื้อแป๊บนึงก็หนาวต่อก็ใส่ใส่ถอดถอดอยู่อย่างนี้แหละ โอเคพอแล้วนะ อาหารมื้อค่ำผม
ขึ้นบันไดสองชั้นเนี่ยโอ้สบายสบายเลยแต่วันดีคืนดีโอ้ทำไมขึ้นบันไดสองชั้นโอ้โหต้องมานั่งหอบประมาณ 10-15นาทีเลย
ไข่เจียวกับกล้วยหอมแล้วก็ กิมจิสำเร็จรูปไปซื้อมา
นี่ก็เป็นตัวสัญญาณหนึ่งแล้วนะครับ
ก็เดือนหนึ่งแล้วล่ะมันก็ไม่เสียหรอก
หรือบางคนคือเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้แต่ทำกิจวัตรประจำวันเบาๆก็เหนื่อยแล้วอย่างเช่นเดินเข้าห้องน้ำ
เพราะมัน ก็ เก็บได้นานอยู่เนาะโอเคผมว่า
ขึ้นมาหูก็เหนื่อยแล้วอันนี้แสดงว่าโอ้อาจจะเป็นมากแล้วนะครับดังนั้นถ้าใครมีอาการเหนื่อยง่ายผิดปกตินะครับให้
เพิ่งวิ่งมาเสร็จเอ้ย เหนื่อยดี โอเคไว้คุยกันครับ